สวัสดีครับมื้อนี้สิมาป่นซี้นสู่อ้ายกิน มา อ้าย เกีย โอ้ หลอดบ่เนาะ นี่
น้ำปลาร้า
แม่น ซี้นหลอด ซี้นแห้ง ป่นซี้นแห้ง ลงไป ห่วย ปากมันยังก็มุบมิบมุบมิบ ก็ยังอยากเว้าเลย
โอ้ย ก็พากูมาเฮ็ดอีหยังบุ ก็ยังว่าแบบเค่งเค่ง แบบเค่งเค่ง มันก็ต้องได้เว้าก่อนล่ะเนาะ บ่ โอ้ย ได้หยังล่ะ กูบ่ากูอดบ่ได้ดอก เอ้า
ป่นซี้น
ป่นซี้น พี่น้องขอเข้ามาหลายครับ
อุ้ย
จังได๋บ่จักว่ากูเฮ็ดหยังวะเนี่ย ของเฮามันก็ต้อง ห่วย ได้หยังล่ะ กูบ่าคุณตัว อ่ะ ต่อไป
ตำแล้วบัดนี้
ตัวนี้นี่ต้องให้มัน
ละเอียด
แหลกๆ เลย
แม่น บุ้ยโคกกันเลย
ยังว่าอันโคกฮ้าง
โอ้
เชฟครกฮ้างนี่
มันฟงออกเห็นบ่
มันเปิดประทุนเด้ อ่ะ ต่อไปเกลือใส่ครับ วัตถุดิบที่อันใดที่หน่อยๆ นี่ ถ้าเอามาป่นนี่ โอ้ย อิ่มกันเป็นครอบครัวพุ้นเลยเนาะสิเนาะ
แซ่บมีลวกผักตรงนั้นเนาะ
อุ้ย บ่ เขามีส้มผักอยู่มันนะ อ่ะ หลังจากไอ้ยั่วเลยครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำปลาร้าใส่
โอ้โห ฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนวะน้อง
บ่ปานใดบ่
ปานอยู่
บ่ มึงได้เย็นแฮงเด้อพอ
พอบ่
พอ
โคกแฮงเปิดประทุนอยู่ติ อ่ะ และเครื่องปรุง เอ้า ก็ปลาร้าใส่อีกซั่นเด้
ยอด ย่ามัน
บ่ได้กินบ่
ย่ากินโพ
เอา ใส่ผงมาแบบเน้นๆ ลงไปครับ อันนี้ขาดบ่ได้เนาะ เมนูใดก็ได้เนาะ ของหวานนี่ใส่บ่ครูบา ฮะ
ใส่กันมาเขายังใส่ข่อยบ่ซื้อซะ
บ่ มา ต่อไปหอมใส่เลยครับ อู้ อู้ แล้วเป็นป่นจ้อยเนาะบาดเนี่ยเนาะ
ใส่หอมละ
จัง
ลงอีหยังจังหน่อย
เป็นไง เปิดประทุนเนาะ
มันจะเกินอยู่ด้วยนะโคกอะ
สุดพี่น้อง แนะนำเลยครับเมนูนี่ มาพี่น้องบาดนะ นี่ละเอียงก็สิ
ป่นซี้นใส่เอียงก็ล่ะ
มะเขือ
มือมะเขือ
เอ้ย แบบเคียงๆ ครับ กับส้มหนัง
นี่กับผัก
นี่กับส้มหนังครับ นี่ มา บาดเดี๋ยวพี่น้อง บรรยากาศท้ายแลงครับ วันจันทร์มื้อนี้ แม่นจันทร์บ่ละสิ
ลวกผัก ผักอีหยังแหน่
อากาศน้อง
หวาน
โอ้ย กินให้จังเฝ้าเฮ้ย
แบบมันอยาก
บ่
บอกมัน
เดี๋ยวงานมา เกลือ
เข้ากันคักเนาะ
มักลวกผักเลย
แนะนำอยู่ครับ มันสิมีกลิ่น
กลิ่นเนื้อ
กลิ่นเนื้อ อ่ะ สำหรับมื้ออื่น พี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูหยังแบบมันเคียงลองว่ามาเบิ่งคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ หาหม่องลงศูนย์มึงเนาะครูบา
หม่องใดเนาะ
ครับ เบิดคือหม่อง
สุดยอด แบบนี้บอกให้กันเลยเดี๋ยว
โอ้ย เฝ้าบ่เลยนะ ฮะ
แซ่บ
แซ่บ อ่ะ มื้อนี้ถ้าผิดพลาดที่หยังออกไปต้องขอโทษขออภัยเนาะซิงเนาะ
มา
บ่ได้มีเจตนาอยากให้เบิ่งเพื่อความบันเทิง
มา
บ่ได้มีเจตนาอันอื่นอย่างใดเลยครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวแล้วครับ